สวัสดีครับ ก็มานะครับรีวิว EA นะครับ เพื่อการวิจัยแล้วก็การทดสอบระบบนะครับกลยุทธ์ของ EA นะครับ เพื่อรีวิวการใช้งานนะครับ โดยนะครับเราจะรีวิว EA ทั้งสิ้น สาม ตัวนะครับ ที่เราได้ปล่อยลงใน Market MQL นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ตัว Capital Craft นะครับ ซึ่งเป็น Basic Grid Dual นะครับ ตัว Capital Royal ที่เป็น Risk Per Trade Trend Following นะครับ แล้วก็เป็น Capital MA Grid Trading นะครับ ซึ่งเป็นการผสมระหว่าง Grid กับ Indicator MA นะครับ เรามาดูกันว่านะครับ สาม ตัวนี้นะครับ มีฟังก์ชันการใช้งานยังไง แล้วก็มีรีวิวนะครับ การ backtest ยังไงนะครับ แล้วก็มีกลยุทธ์ไหนบ้างนะครับที่สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ในอันดับแรกนะครับก็จะเป็นการลงโปรแกรมในส่วนของ EA ทั้ง สาม ตัวนะครับ โดยเข้าไปที่ Expert นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ของตัวโปรแกรมนะครับ กด Copy นะครับ กด Copy ไปนะเริ่มที่ Capital Graph นะครับ ก็คือกด Copy ไปนะครับ เข้ามาที่ตัว เอ็ม ที โฟร์ นะครับ แล้วก็กด Open Data Folder นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ กดที่ เอ็ม คิว แอล สี่ แล้วก็เลือก Expert นะครับ แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ พอกดวางปั๊บนะครับ เข้ามาที่หน้าจอนะครับ ที่ฟังก์ชัน Navigator นะครับกดที่ Expert นะครับ แล้วก็คลิกซ้ายแล้วก็กด Refresh นะครับ เท่านี้นะครับ EA ก็จะถูกติดตั้งลงในเครื่องของเรานะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ แต่จะยังใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราต้องการ backtest นะครับ เราต้องเข้าไปที่ Tool แล้วก็เลือก History Center นะครับ แล้วก็ กดเลือกนะครับข้อมูลดึงข้อมูล History ย้อนหลังนะครับ เพื่อการ backtest ทั้งหมดนะครับนะครับ ให้จากสีเทานะครับ สมมุติ บี ที ซี ก็ให้จากสีเทาเป็นสีเขียวสีเขียวหรือสีเข้มนะครับให้บ่งบอกว่าเราได้ทำการโหลดประวัติย้อนหลังมาแล้วนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่โหลดประวัติย้อนหลังนะครับ ตัวข้อมูลที่ใช้จะไม่มีแล้วก็มันจะทำให้การ backtest ล่าช้าแล้วก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับโอเค เมื่อเราพร้อมที่จะ backtest แล้วนะครับ ต่อมา ก็จะเป็นการติดตั้งเพื่อใช้งานนะครับ ในส่วนของการใช้งานก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เราไปที่ นะครับตัว โปรแกรม EA ของเรานะครับ Capital Craft นะครับ กดใช้งานนะครับ เลือกที่หน้าจอนะครับเลือกจะเลือกอันไหนก็ได้ เดี๋ยวสมมุตินะครับ เล่น ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ คุณก็จะเลือกที่หน้าจอ Capital Craft คุณก็กด Capital Craft นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกฟังก์ชันนะครับ เมื่อเราเลือกฟังก์ชันครบแล้วนะครับ เมื่อเราเลือกฟังก์ชันครบแล้ว เราก็กด โอเคได้เลยนะครับ กดโอเคได้เลย นะครับกดโอเคปั๊บนะครับ มันก็จะขึ้นใช้งานนะครับ นะครับ เมื่อเราเลือกใช้งานนะครับ เราก็กดที่ ตัว EA นะครับ เมื่อเราเลือกเรียบร้อยนะ เลือกเรียบร้อยปั๊บนะครับ กดโอเคนะครับ เรา set up เรียบร้อยนะครับ เราก็กดโอเค มันก็จะขึ้นหน้ายิ้มตรงนี้นะครับ นะครับ หน้ายิ้มตรงนี้นะ ถ้าเรากดตรงนี้นะ auto trading ก็คือทำงานนะครับ อันนี้ยังหน้ายิ้มอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้เซตค่านะครับ แต่ถ้าเซตค่าครบแล้วนะครับ บอทพร้อมทำงานปุ๊บ เราแค่กดตรงนี้นะครับ บอทก็จะใช้งานได้นะครับ โอเค นี่คือการทำงานของ นะครับตัว robot นะมาดูในส่วนของ back